ค่ะเนี่ย
อันนี้รูปอะไรคะ
ลูกเป็ดน้อยเป็ดน้อย
สวยจังเลยของพี่คิมมาสวย
แบ่งไปแล้ว หรือ มันเป็นอะไรไม่รู้ค่ะ Nudang Channel
ก็บอกอะไร พี่คิมแกะอ่ะมีตัวอะไรบ้างคะอ่ะ แกะออก อ่า เราก็เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยมีท็อปปิ้ง
เบา
มีเนื้อเจียว อืม
เริ่มทำได้เลยค่ะ
ทำได้เลยค่ะ
เราขอ ใส่ใส่ครีมก่อนนะคะ
ใส่ครีมก่อนสิคะ
ใส่ครีมแล้วค่อยตกแต่งสิคะ
ใส่ครีมก่อน อ่ะ
ขอสีชมพูนะ
ได้ค่ะบีบ ใส่อันนี้ค่ะลูกอ่ะหนูใส่อันนี้ ยายมาช่วยทำให้ยายทำหนึ่งอัน
ใส่
ใส่อะไรคะ ฟรุ้งฟริ้ง ใส่อะไรอีกคะ
คิตตี้
ไหนดูโชว์หน่อยค่ะของพี่คิมอันแรกพอแล้วเหรอคะ
พอแล้วค่ะเดี๋ยวทำ
ช่วย ไหนโชว์หน่อยสิคะเสร็จแล้วเหรอคะ
เสร็จแล้วหนึ่งอัน
ไหนดูของพี่ดูแดง เป็นรูปอะไรคะ
คิตตี้ แล้วของพี่คิมอ่ะ เสร็จแล้ว อุ๊ยเปื้อน เอาช้อนไป เปื้อน โอ้
อ่ะใส่ฟรุ้งฟริ้ง
แล้วก็ใส่ฟรุ้งฟริ้งด้วยอีกรอบ ใส่นี้ด้วย
อันนี้อย่าง
น้องหมาของหนูนะอันนั้นเป็นหมีค่ะ
เออมีนี่ใส่
น้องหมา
ไหนเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วค่ะ
เป็นรูปอะไรนะคะ
น้องหมาค่ะ ต่อไปอันต่อไปเลย
ของยายพรเสร็จหรือยัง
ด้านใน
นี่ให้ใครนะคะ
มินตา เออเดี๋ยว
แล้ว
ทำเป็นรูปอะไรคะไหนดูหน่อยสิ โชว์หน่อย
หมดแล้วค่ะเนี่ย
อันนี้รูปอะไรคะ
ลูกเป็ดน้อยเป็ดน้อย เดี๋ยวเอาสีนี้น้อยน้อยน้อย อันที่สามอ้าวอันที่สี่ของหนูอ่ะ
นี่ครีม เขาก็ยายเอาไปแล้วไงยายเอาไปให้น้องมินตาอันนึงไง
ยายทำไปแล้ว Oh no!
ทำไมสีมันใหญ่
ไหนดูสิคะ
ทำไมมันเล็กกับมันใหญ่กว่ากัน แล้วสีชมพูไป
เหมือนภูเขาเลยอ่ะ
หัวเราะอย่างเดียว เดี๋ยวจะหัวเราะ หัวเราะเยอะจังเลย
สวยจังเลยของพี่คิมอ่ะสวย
มันเป็นอะไรไม่รู้เลยค่ะ
ใส่อะไรมั่ง
เหมือนเดิมชอบใส่ หัวเราะอะไร ถ้ามันยังเหลือเดี๋ยวพี่คิมกินเอง อันนี้พี่คิมชอบใส่สองอันนี้
อืมอันนี้มันฟุ้งฟิ้งคนละแบบ อันนี้ฟุ้งฟิ้งเม็ด
มันเป็นแบบเม็ดวงกลม
กลม อันนี้อ่ะ
เป็นแบบแท่ง
ใช่
ขออันนี้หน่อย
อันนั้นเป็นอะไร
เดี๋ยวนะ
ช็อกโกแลตเหรอ
พี่ไว้ตรงนี้พี่หมี ขอมัดเมลโล่หน่อย เอาไว้ไหนดีมัดเมลโล่ มัดเมลโล่ไว้หน่อยดีติดไม่ได้
อ่ะ ใส่หมีไหมพี่พี่หนูแดง
ใส่ไว้ตรงนี้เสร็จแล้ว ขอใส่ฟุ้งฟิ้งให้มันหมดหมดไปเลย
อ่า นี่
ฟุ้งฟิ้งให้มันหมดหมดไปเลย ฟิ้ง ฟิ้งไทยให้หมดเลย
อ้าวกลายไปกินของตกแต่งไปแล้ว
Uh-oh.
กินด้วย
พี่คิมเสร็จหรือยัง
เสร็จทั้งหมดแล้วค่ะ
ไหนดู
นี่ค่ะ
โอ้โห มีลายอะไรบ้างคะ มีอะไรบ้าง
อันนี้ฟิตตี้ อันนี้เป็นนกค่ะ และอันนี้เป็น หมา อันนี้ก็สไปเดอร์แมน
<laughs> โอเคยัง ของหนูแดงนะคะ มีอะไรบ้าง ของน้องหนูแดงมีอะไรบ้างคะแนะนำหน่อย
แนะนำหน่อยสิ แนะนำหน่อย
อันนี้เป็นรูปอะไรคะ
เป็ดน้อยคิตตี้มันเมโล่
ขอมี
อือหือ ต่อไปเรื่อยๆ โอ้โห อร่อยไหมคะ
อะไร เดี๋ยวใส่ตรงนี้ด้วย เย็นมากตรงนี้
พิมพ์ดูชอบสีฟ้า
ใช่ค่ะ ตอนแรกชอบสีชมพูนะคะ แต่ตอนนี้เปลี่ยนใจเป็นสีฟ้าแล้วค่ะ
ครีมได้เยอะ หนูแดงนะคะ ชอบสีอะไร
สีชมพู ตอนแรกชอบสีขาว
สีขาวหมดไปแล้ว
ขนมโคเป็น อันเล็กๆชอบ้มากเลยค่ะ
อืม ชอบไหมคะวันนี้ทำคัพเค ก ชอบมากเลย
และเคยยังได้เล่นอีก
อืม
ได้เล่นแต่ต้องกิน
และ ชิมสิคะคัพเค้กอร่อยไหม
ยังไม่ได้ชิมเลยค่ะ
อ่ะชิมก่อนค่ะ
มามาเรามาชิมกันเลย มีพี่หมีขอกินพี่หมีก่อน พี่หมีอร่อยมาก
อร่อยทุกอย่าง ชิมขนมเค้กข้างใน
มีคุณ
คุณนะคะ
มีอันนี้ด้วยค่ะ
อันนี้อะไรคะ
คิตตี้ค่ะ
อ่า
อันนี้กินได้แต่แข็ง
เป็นน้ำตาล มันเป็นน้ำตาล
แข็ง อร่อยมากเลยค่ะ
กินได้ไหม
มันหวานนะคะเนี่ย ใช่มันหวาน
อะไรอร่อยที่สุดคะ
อืมคัพเค้ก
หนูแดงอะไรอร่อยที่สุดคะ ครีม
คิตตี้
คิตตี้ แล้วไม่เห็นกินเลย คิตตี้ยังอยู่ตรงนี้อ่ะ
กันแล้ว
อืม
บีบหมดยังคะ
วันนี้สนุกไหมคะ
โอเค สนุกมากเลยค่ะ
อ่ะ บ๊ายบายเพื่อนๆก่อนค่ะ พอแล้ว เดี๋ยวจะไปกินแล้ว อย่าลืมกด
เดี๋ยวจะไปกิน ไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย